ศิลปินผู้เดียวที่ได้รับการถ่ายทอดท่ารำหน้าพาทย์สูงสุด ความสามารถในการร่ายรำนี้ทำให้ได้รับบทเป็นตัวแสดงเอก จนได้รับพระราชทานนามว่า นายรงภักดี ครูเจียร จารุจรณ หรือ นายรงภักดี เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ที่จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรของจางวางจรและนางพริ้ง เมื่ออายุ สิบสาม ปี เข้ารับการฝึกหัดโขนยักษ์กับพระยานาฏกานุรักษ์ที่กรมมหรสพ รัชสมัยรัชกาลที่หก เข้ารับราชการเป็นศิลปินในกรมมหรสพ โดยฝึกหัดเป็นตัวยักษ์ ได้รับการถ่ายทอดท่ารำจากบรรดาครูที่สืบเนื่องจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เข้ารับราชการทหารเป็นตำรวจหลวง ร้อยเอก และมีหน้าที่เป็นครูสอนโขน ฝ่ายยักษ์ ครูรงภักดีเป็นผู้มีความสามารถในการรำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพ ซึ่งเป็นนาฏศิลป์สูงสุด
จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นายรงภักดีประกอบพิธีครอบพระองค์พระ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ บริเวณโรงพระนครพระที่นั่งอัมพสถานพระราชวังดุสิต ต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มีพิธีต่อท่ารำหน้าพาทย์พระองค์พิราพเป็นครั้งที่สอง ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ ศาลาดุสิตดาลัย พระตำหนักจิตรลดาโหฐาน
เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี ตามปกติจะต้องเกษียณอายุราชการ รับพระราชทานบำเหน็จ บำนาญ แต่ด้วยความรู้ความสามารถในการปฏิบัติราชการ ท่านอุทิศเวลาให้กับการสอนท่ารำ ให้คำแนะนำ ปรึกษาแก่ศิลปินกรมศิลปากร และนาฏศิลป์รุ่นหลังด้วยความเสียสละและเต็มใจ ในเกียรติประวัติคุณความดีนี้ ทำให้ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นายรงภักดีถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี
ผลงานด้านการแสดง ครูรงภักดี รับราชการเป็นศิลปินแสดงโขน เป็นตัวเอกในเรื่องรามเกียรติ์ เช่น พิราพ รามสูร กุมภกรรณ ไมยราพ วิรุฬจำบัง และตัวอื่น ๆ อีกทั้งได้แสดงโขนหน้าพระที่นั่งถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่หลายครั้ง ท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเป็นต้นแบบสาธยายท่ารำหน้าพาทย์องค์พระพิราพต่อเบื้องพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ท่านมีความสามารถในการรำท่ารำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพเต็มองค์ เป็นการแสดงการเคลื่อนไหวที่เป็นท่ารำตามนาฏยลักษณ์ของตัวละคร ให้สอดคล้องและถูกต้องตามทำนองเพลงหน้าพาทย์ หน้าทับ และไม้กลองของดนตรี ที่บรรเลงด้วยวงปี่พาทย์อย่างเหมาะสม
ครูรงภักดี ท่านเป็นผู้ที่มีความมุ่งมานะในการทำงาน ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุ เป็นคนหมั่นหาความรู้และเพียรพยายาม ท่านอุทิศตนให้กับสังคม ให้คำแนะนำ ให้คำสั่งสอน แก่ศิลปินและนาฏศิลป์รุ่นหลัง
สำหรับแนวคิดที่ผมได้เลือกก็คือ การทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุ เราทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำ เราก็ต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง ถึงแม้มันจะยากสักแค่ไหนก็ตาม
แนวคิดที่ผมนำมาปรับใช้เนี่ยก็คือการอุทิศตนให้กับสังคม การอุทิศตนให้กับสังคมก็คือการสร้างความสุข การสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนั่นเองครับ สิ่งที่ผมทำอยู่ก็คือการอาสาช่วยงานชมรมหรือช่วยงานโรงเรียนต่างๆครับ
ความมุ่งมานะในการทำงานนะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญในการทำงานของมนุษย์ ซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพของงานดีขึ้นตามความตั้งใจ และสามารถแสดงให้ผู้อื่นเห็นถึงความตั้งใจผ่านผลงานได้เช่นกันครับ
สำหรับผม คือการหมั่นหาความรู้ครับ หนทางที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้ เกิดจากการหมั่นหาความรู้และฝึกฝนทักษะนั้น เพราะจะทำให้เราเกิดความเข้าใจและชำนาญในเรื่องที่ศึกษานั้นมากขึ้นครับ
ก็แนวคิดสำหรับผมนะครับก็คือความพยายามครับผม เพราะว่าการที่เราจะไปดังจุดที่เราหวังได้ การประสบความสำเร็จได้เนี่ย ก็ต้องผ่านอุปสรรคหรือปัญหามากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนต้องผ่านความอดทนและความพยายามนะครับ ดังนั้นสำหรับผมแล้วกุญแจสู่ความสำเร็จก็คือความพยายามนี่แหละครับ